ฮัลโหล อารมณ์ของพิมเมื่อเช้านี้ก็คือ freshie มาเลยค่ะ พิมอยากให้เขา feel ว่าไม่เครียด feeling มันจะได้ออกแบบธรรมชาติอะเรามีสปอนเซอร์วันนี้คือ เอทีน คือทานแล้วนี่คนจะใส ผิวจะใส สุขภาพดีจากข้างในออกมาเป็นข้างนอก ทุกคนต้องกลับไปเป็น สิบแปด หมด ความสดใสเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ ก็ดู mentor คนนี้สิคะ อายุไล่เลี่ยกับลูกเกดนะคะ แต่ดูสามารถเป็นน้องสาวลูกเกดได้หลายปีเลยนะคะ อาติล่าเป็นผู้ชายคนเดียว เพราะฉะนั้นพี่จะวางคอนเซ็ปต์ว่าอาติล่าจะเป็นเจ้าบ่าว พี่อาจจะให้ใส่บ็อกเซอร์กับเสื้อเชิ้ต
ได้ได้ข่าวว่าไม่มีกางเกงนะครับ ใส่บ็อกเซอร์ไปเลย
พี่ขอเด็กๆใสๆเลยแบบ แชะ แล้วจับแบบ แบบอ้ายอยู่อ้าว พี่
เพื่อนฉันจะแต่งงานแล้ว ต่อไปก็เป็นงานฉันแน่นอน
พิมลองลองดูดิพี่ขอจัดจัดเออสมมติจัดกระโปรงอารมณ์ดีอย่าลืมว่าเราโชว์ผิวนะขาของเราก็ต้องแบบสวยเซ็กซี่นะคะ
ถ้าพี่พิมพ์เขาทำน่ารักย้อนวัยแบบนี้ได้หนูคิดว่าหนูต้องทำให้ได้เหมือนกัน
อยู่ต้องห้ามให้พี่ผิดหวังนะคะ พี่ถนัดไอ้เรื่องเด็กๆใสๆหน่อยมาลองแบบ อะไรที่มันเกี่ยวกับการยิ้มแย้ม alert สดใสเนี่ยพิมพ์ถ่ายมาเยอะมาก
ทีมพลอยสัญญาครับเชิญครับ
การที่เราเป็นทีมแรกวันนี้เราจะได้เปรียบเราทำหมดทุกอย่างก่อน ทีมที่สองทีมที่สามก็จะก๊อปปี้เราไม่ได้เขาก็จะเหมือนจะตันแล้วก็จะไปไม่ถูก
ดีใจมากเป็นพี่ต้นหอมพี่เขาเป็นคนสดใสร่าเริงแล้วมันก็เลยเข้ากับที่พวกเรากำลังจะไปถ่ายกับเขา
พร้อมทำหน้าเด็กแล้วค่ะ
จับเวลาครับเริ่มเลยครับ ห้านาทีแรกทำกันเองนะครับ
เอาแล้วนะไปได้เลยครับไปได้เลย อ่าดีมากดีมาก
พี่ต้นหอมน่ารักมากเขาช่วยเบลบอกจะให้พี่ทำอะไรบอกนะคะพวกเรายิ้มพวกเราหัวเราะเขาก็
inner ส่งเพื่อนไปมีสามีแล้วแล้วก็จะแบบ ฉันดีใจด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย ดูผิวดีสวยมากเลย
จำเป็นไหมเจ้าสาวนี่ต้องเด่น
ไม่จำเป็นยิ่งเจ้าสาวไม่เด่นยิ่งดีเพราะธีมมันคือเพื่อนเจ้าสาวแต่ไม่ใช่บังเจ้าสาวแบบนี้
อย่าบังกันนะอย่าบังกัน พลังหายไปแล้วนะขออีกขออีก โอเคครับ
คือคือใจอ่ะมันไปอยู่ในนั้นแล้วไงอยากเข้าไปแก้ท่า
โซนย่าต้องนั่งก่อนลูก อยากเข้าใกล้ๆไม่ได้หรอ ยังไม่ได้ค่ะต้องนั่งค่ะ
เราอยากให้เขาแบบมาเล่นให้เหมือนว่านี่เป็นเจ้าบ่าวเว้ยเราอยากให้เขามากระซิบแบบอุ้ยเธอจะได้แต่งอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี story
ชนะต้องเป็น story
คือเกือบสวยเขามีความตั้งใจที่จะแบบย้ายไปนั่งตรงนู้นบ้างนั่งตรงนี้บ้างแต่ก็คือเหมือนกับยังงง
ๆอีกหนึ่งนาที mentor จะเข้าได้นะครับ
ฉันรอแล้วฉันจะวิ่งแล้ว
พิมพ์เขาก็ตื่นเต้นนะเนาะก็ mentor มือใหม่อะเนาะ
อ่ะเตรียมแล้วนะ
ตอนนี้กลายเป็นส่วนผสมของ product เราอยู่ที่เท้าเขาหมดแล้วอะเขาเหมือนเอาผลไม้เรามาเหยียบ
mentor
หยุดหยุด
สาม สอง วิ่งครับไป
เดี๋ยวนะคะเบรกทุกคนหยุด เด็กๆเคลียร์ผลไม้ก่อน การที่เราเป็นทีมแรกวันนี้เราจะได้เปรียบ เพราะว่าด้วยองค์ประกอบทั้งหมดแล้วเนี่ย props กับสถานที่มันมันเล็กมากเนี่ยถ้าเราเป็นทีมแรกเราทำหมดทุกอย่างก่อนขโมยให้หมดทุกท่าเลยค่ะเอาทั้งนั่งเก้าอี้ทั้งยืนทั้งนอนทั้งเป็นช่างกล้องทั้งเป็นเจ้าบ่าวทั้งเป็นเพื่อนเจ้าสาวเอาให้หมดเอาให้ครบอาติล่าเป็นเจ้าบ่าวนะคะอาติล่าเข้าไปนั่งมุมนู้นค่ะ
อาติล่าเป็นเจ้าบ่าวมันต้องมีตัวละครไง
โอ้ยช็อตแรกอาติล่าเป็นเจ้าบ่าวนี่คือบีว่าอันนั้นงง
คือโซนย่าก็ก็เคยเป็นเจ้าสาวก็น่าจะรู้ว่าเวลาเจ้าสาวแต่งตัวเนี่ยเจ้าบ่าวไม่ได้อยู่ในห้องด้วย
เข้าไปใกล้ๆอยู่เถิบเข้าไปใกล้ๆเลยอันนี้คนหนึ่งจัดชุดคนหนึ่งถือดอกไม้เจ้าบ่าวแอบดู
position นี้สวยแล้วแล้วผู้ชายไม่เด่นไป อันนี้ดี
ตีล่าจมหาย ตีล่าหายไปเลย
ลองจัด
อันนี้สวยอันนี้สวยอันนี้สวย
ชอบปรีมชอบปรีม
ตอนนี้ถ้าทีมเนี้ยจะชนะนะเพราะผู้หญิงคนนี้เลยทรายเนี่ยทำตรงธีมมาก
ทรายเหมือนจมนะเหมือนเหมือนหาไม่เจออะดูกลืนไปกับฉากอะ
ใช่ทรายกับปริมการโพสผิว เนี่ยคือตรงอย่างทุกอย่าง
taste คนเราไม่เหมือนกันกรรมการชอบปริมแต่เรากับพี่เกดอะเรารู้สึกว่าปริมไม่สวยในรูปนี้
รู้สึกว่าปริมเขาเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่ค่อยขึ้นนะ
แล้วมุมหน้าก็แข็งจมูกก็แข็ง อันนี้พูดจริงๆนะ
แต่กลัวใจเท้าเท้าฮาน่านิดนึงอะ
เออ
แฮนนาพังมากเลยเท้าใหญ่มากแล้วเท้าดำมากท่านั้นน่ะคือพัง อาติล่าดูแบบดูหลุดสุดอะ
อาติล่าเป็น prop อีกอีกอันหนึ่งในในเซตนี้มากกว่า
ถ้าสมมติว่าจะรวมหัวกันมาแกล้งพี่พิมพ์ทุบยังไงก็ทุบไม่แตก
ทุบยังไงไม่แตกหรอกอัดโบไปขนาดนั้นอะ
อาติล่าถอดกระดุมถอดกางเกงครับ
ฮะถอดจริงๆเหรอ
ต้นหอมคะ ซี อี โอ ซี อี โอ นะคะเป็น ซี อี โอ
เป็นผู้บริหารนะ
โอ้
ขอโทษค่ะวันนี้เราแบบว่าคิดใหญ่คิดเยอะ
อยากเป็นเจ้าสาวจัง
ใจเย็นใจเย็น
ทำไมฉันไม่ได้เป็นเจ้าสาวนะ
ก็เราก็อยากจะตอบโจทย์ในสิ่งที่ว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงทานผลิตภัณฑ์นี้ได้ผู้ชายก็ทานได้เหมือนกันและอาติล่าเป็นผู้ชายที่ผิวสวยอยากให้เราขโมยซีนในทุกๆด้านจริงๆวันนี้ แล้วเด็กๆก็ทำได้ดีด้วย ขอเปลี่ยนท่าได้ไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ขอเปลี่ยนท่าครับอติล่าใส่กางเกงครับ
ทำไมล่ะ
เออทำไมอ่ะเพราะตอนนี้นะคะเรามีช่างภาพครับ
เขาเริ่มมีการสวมบทบาทให้ให้กับตัวละคร
ทุกคนโชว์ผิวยิ้มสุขภาพแข็งแรง
ในเวลาที่พี่พิมพ์เข้ามาปุ๊บแล้วก็ reset ทุกอย่างมันแบบทุก สามสี่ นาทีเราได้เซตใหม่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 
สุดยอดนะ
เออดีดีพี่พี่พี่พิมพ์เก่งมาก
mentor เข้ามาแล้ว
คือพอเข้ามาแล้วกลายเป็นแบบ composition ภาพดีหมดเลย
และห้า สี่ สาม สอง หมดเวลาหยุดถ่ายครับ
ภายใน ยี่สิบ นาทีเรา cover หลายช็อตมากหลายรูปแบบมากผมว่าผลงานมันออกมาดีอยู่แล้ว
คือเขาเปลี่ยนเยอะมากจนงงอะค่ะ
การที่ให้ติล่ามาถอดเสื้อถอดกางเกงมันดูล่อแหลมไปหน่อยอะ
จริงๆแล้วแค่ถอดกางเกงแป๊บเดียวอาจจะเป็นทริคที่ทำให้คนอื่นตกใจตะลึง ลืมข้อผิดพลาดของเราปะ